สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FIFA Online 4 ทุกๆคนครับผมพบกับผม Poper Gamer วันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กับกิจกรรม Horror Park สวนสนุก Holloween คลั่งนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Channel Poper Gamer ด้วยนะครับผมขอบคุณครับถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มเล่นกิจกรรมกันเลยนะครับ ตัวนี้รายละเอียดผมขอไม่อธิบายแล้วนะครับผมเพราะว่า ทุกคนคงจะทราบรายละเอียดกันดีอยู่แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นทั้งหมด 70,000 แคสนะครับผม หรือแลกได้ประมาณ 77 โทเค็นนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย แล้วก็แลกโทเค็นไปครับผมครั้งที่ 1 ที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 แล้วก็ครั้งที่ 7 นะครับผม ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด 78 โทเค็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะเลือกเล่นแบบ Adventure นะครับผม เพราะคิดว่าของรางวัลของ Adventure จะดีกว่า Classic นะครับผม แล้วก็เริ่มกันเลยครั้งที่ 1 ผมจะกด 1 ครั้ง 4 รอบนะครับผม แล้วก็ 10 ครั้ง 2 รอบครับเริ่มเลยครั้งที่ 1 ไป 15 ล้านนะครับผมก็ ต่ำมากครับ15 ล้านนี่ต่ำ90 TT GR TC นะครับผม ครั้งที่ 3 15 ล้านอีกแล้วครับผมครั้งที่ 4 15 ล้านอีกแล้วครับผมครั้งที่ 5 90 โหแย่มากเลยครับตอนนี้ ครั้งที่ 6 นะครับผม 15 ล้านต่อไปเราจะมากดทีละ 10 ครั้งกันเลยนะครับผม ไป โอ้ดีสุด แค่โอ้โหแค่ท็อป การ์ด90 บวกนะครับผม แย่ครับแย่แย่อีก 10 ครั้ง 500 ล้านโอ้โห500 ล้าน 1 ใบนะครับผมแล้วก็70 ล้านอีก 2 ใบครับผมโอ้โหครั้งนี้คุ้มครับคุ้มมากๆเลยครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แต่ เราได้ ticket มาอีก 2 ใบนะครับผมเรากด ตัว ticket ก็สามารถนำมาแลกของรางวัลข้างล่างได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมขอเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับผมว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้จากการเล่นกิจกรรมนะครับผมรับทั้งหมดเลย
Wow!
ผมคิดว่าผมจะซื้อตัว แพ็กเกจตัวนี้ด้วยนะครับผม 20,000 ซื้อได้1ครั้งแล้วก็ ไอ้ silver อีก 10,000 ซื้อได้1ครั้งเหมือนกันนะครับกดซื้อเลย ยืนยัน ก็กดซื้อ โอเคไปยัง item รับทั้งหมด และนี่ก็คือหน้าตาการ์ดทั้งหมดที่ผมได้วันนี้นะผมลงทุนไป 1,000 บาทหวังว่าคงจะได้ไม่น้อยกว่า 1,000 บาทนะครับเรามาเริ่มกันที่การ์ด BP ก่อนนะครับผม4 ล้าน1ใบ สุ่มเงิน1ใบ1ล้านฮะเป็น5ล้านนี่10ล้านเป็น15ล้าน15ล้านบวก15ล้านเป็น30ล้านนะครับ30ล้าน135 165 165 200 300นะครับผม300นี่500เป็น800นะครับผมการ์ดเงินที่ผมได้ทั้งหมดประมาณ800ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ส่วนการ์ดเราจะมาเริ่มกันที่90 TT ก่อนนะฮะ6ใบเปิดทั้งหมดเลย เพราะว่านักเตะมันไม่แพงแล้วครับปีนี้ วิ่งมา PTT เบอร์10บราซิลเนม่าครับผม92 18ล้านนะครับ แล้วมีโรลองบองคริสเตียนวิเอลี่แกเรตเบล เปอร์ตีแล้วก็เอเดนฮาซาครับผม เป็นธรรมดาธรรมดาครับอันนี้ผมไม่ค่อยลุ้นอะไรมากครับ90บวกลุ้น TC นะครับ3ใบเปิดทั้งหมดเลย วิ่งมาปี TC ครับเบอร์5เคลาดปิเก้หรือเปล่าครับผม92 18ล้านเหมือนกันครับผม ก็ทรงๆนะยังไม่หวือหวา มีเวอรอนแล้วก็ รอยคีนนะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น90บวก TC อีก4ใบครับผม วิ่งมาปี TC เบอร์9อาร์เจนตินาเฮอร์นันเครสโปครับผม92 19ล้านเท่านั้นนะครับผม ก็ยัง ดูแย่นะครับผมตอนนี้ยังดูแย่ แล้วก็โรลองบรองลาปอตแล้วก็เวอรอนมาอีกแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็น ลุ้น HOT แล้วนะครับผมเริ่มที่88 1ใบครับ ไปเลย ขอเป็นปี HOT นะครับผมถ้าปีอื่นไม่ค่อยอยากได้เพราะราคาไม่แพงโอ้โหเดินขอ skip อะ ซาวิดนะฮะ Golden Rookie 4ล้านเท่านั้น ครับแล้วก็88บวกใบนี้ ลุ้นตำนานนะครับ วิ่งมาปี TC ครับผม 13 เยอรมนี มิเชล บัลลักครับผม 91 13 ล้าน ก็ยังดีที่วิ่ง เพราะว่ามันเป็นการ์ด 88 บวก แล้วก็จะเป็นใบนี้ เพราะว่ามันคละหลายปีนะครับ 90 บวก วิ่งมาเบอร์ 7 โดหรือเปล่าครับ โอ้ ไม่ใช่ เป็น จอร์จเบสนะครับผม 90 11 ล้าน โอ้โห เห็นเบอร์ 7 นะครับผม คิดว่าเป็นโด จอร์จเบสนะครับ ไม่ใช่โดนะครับ แล้วก็เป็นใบ นี้จะคละปีหน่อยนะครับ วิ่งมาเป็นปีฮอตครับผม เบอร์ 9 อังกฤษ ล็อบบี้ฟาวเลอร์ครับผม 67 ล้านครับ
ว้าว
กลางๆครับ ราคาเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นการ์ด 90 บวก แล้วก็ไปลุ้นตำนาน ใบนี้ลุย ครับเป็นตำนานนี้ลั่นบ้าน โอ้โห โกลเด้นลูกี้ครับ เป็นเดวิดอัลบา 9 ล้านเท่านั้นครับ แล้วก็มาที่ 90 บวก TC กับ HOT ขอเป็น HOT ครับผม HOT ครับวิ่งมา 22 CB เป็นบรูโน่ อัลเวสครับ 12 ล้านเท่านั้นนะครับผม ถ้ามา 12 ล้านแบบนี้ TC ท็อปยังแพงกว่าเยอะครับผม แล้วก็เป็น 93 บวก ปีนี้ผมเปิดก่อนเพราะว่ามันลุ้นมี TC ด้วยนะครับผม ลุย วิ่งมาเป็น TC ผมคิดแล้วเบอร์ 10 ครับผม ซอยคอฟหรือเปล่าครับผม ใช่แล้วครับ 27 ล้าน ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัวหลักร้อยเลยนะครับผม ถือว่าแย่ครับผม ถือว่าแย่มากตอนนี้ เอาไปลุ้นกันปีฮอตเพียวๆนะฮะ 90 บวก ขอตัว top 5 ครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย วิ่งมาเบอร์ 4 อิตาลีครับ CDM ผมไม่รู้จักนะครับตัวนี้ โอ้โห 91 11 ล้านเท่านั้นนะครับผม ไม่รู้จักเลยครับ โอ้แย่ครับ แย่แย่ 93 บวกครับ ขอตัวท็อปหน่อยเฮ้อ เอาค้างวิ่งมาเบอร์2 CB เดียโก้โกดินครับ97 129 ล้านครับผมโอ้โห ถือว่าแย่นะครับผมตอนนี้ ผมลงทุนไป 1,000 นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ทั้งหมดกี่บาทนะเดี๋ยวเรามาดูนักเตะทั้งหมดที่เราได้นะครับ นักเตะที่ผมได้ทั้งหมดก็ประมาณ 436 ล้านนะครับผมหักภาษี 30% ก็จะเหลือประมาณ 305 ล้าน บวกเงินสดที่เราได้ 800 เมื่อเช้าก็จะเท่ากับ 1,100 ล้านนะครับผม กิจกรรมนี้ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะถ้าเทียบกับกิจกรรม Holloween ตัว Haunted Room ครั้งก่อนนะ ตัวนั้นจะคุ้มกว่าตัวนี้เยอะครับผม ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรม Horror Park นะครับผม สรุปโดยรวมแล้วผมถือว่า ทรงๆครับไม่ได้คุ้มมากแล้วก็ไม่ได้เจ๊งมากอะไรขนาดนั้นถือว่ากลางๆนะครับผม ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Channel Poper Gamer ด้วยนะครับผมหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมขอบคุณครับ